สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับ เป็นประจำทุกวันนะครับผมกับคลิปนะครับ ฮานอยรวมนะครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปสรุปฮานอยรวมของวันที่ 27 กันยายน 2567 เช่นเคยครับผมก็เป็นการปล่อยต่องวดของเลขนาคราชนะครับ ก่อนที่ไปดูตัวเลขผลสรุปกันเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ <coughs> คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทางเดียวนะครับผม ในช่องทาง YouTube ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ FC ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขานะครับผม รวย รวย รวยทุกท่านครับผม มาดูตัวเลขกันเลยนะครับ นะครับ ตรงนี้ นะครับเลขราต้องจับไว้ตรงนี้ครับมันหนามากนะครับ มันพยุงไม่อยู่นะครับผมมันหนามากนะครับ เพราะเล่มนี้เป็นเล่มใหญ่มากเลยนะครับ มาดูครับผม ผลฮานอยเฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติและ VIP ออกอะไรนะครับผม เข้าตัวรูดเข้าตัวไหน บ้างนะครับผม น่าติดตามไหมนะครับผมน่าติดตามหรือเปล่านะครับผม เรามาดูกันครับ กาชาดฮานอยเฉพาะกิจครับผลที่ออกนะครับ5 8 7 9 1นะครับเฉพาะกิจ5 3ตัวแตกนะครับผมหลักร้อยเข้าที่เลข5นะครับ เข้ารูด8หลัก10บนนะครับ เข้ารูด7นะครับผม หลักหน่วยบนนะครับ เข้าคู่เจาะครับผม8 7นะครับบนนะครับ3ตัวแตกนะครับ5 8 7นะครับ ได้5เด้งนะครับ ได้5เด้ง 5 เด้งนะครับ5เด้งก็ปิดประตูนะครับผมปิดประตูนะครับ คืนทุนนะครับ ที่เหลือคือกำไรนะครับทีนี้ ทั้งหมดนี้จะเป็นกำไรนะครับผมแตกต่างกันไปแล้วแต่การใช้งานนะครับผมของ FC แต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับ กาชาดครับผลที่ออก14575ครับผม เข้าไปที่รูด5นะครับ บนนะครับเข้าไปที่รูด5บนนะครับขออภัยนะ เข้าไปที่รูด7นะครับผม ล่างนะครับ เข้าไปที่รูด5ล่างนะครับผม เข้าคู่เจาะนะครับผม75ล่างนะครับ ผมได้4เด้งนะครับผม ได้4เด้ง พิเศษครับผลที่ออก67791นะครับผม นะครับ เข้ารูด7บน เข้ารูด7บนนะครับผม ได้2เด้งนะครับ ได้2เด้ง ปกติครับผมผลที่ออก21841ครับผม เข้าไปที่รูด8บนนะครับ ได้1เด้งนะครับ VP ครับผมผลที่ออก989 83นะครับผมเข้าไปที่รูด8บนนะครับ เข้าไปที่รูด8ล่างนะครับ เข้าไปที่รูด3ล่างนะครับ เข้าไปที่คู่เจาะ83ล่างนะครับ ได้4เด้งนะครับ นะครับ มาดูครับผมนะครับเราจะได้ผลกำไร ยังไงนะครับ เฉพาะคู่เจาะนะครับไม่เกี่ยวนะครับ จริงๆแล้วนะครับผม เลขทั้ง6ตัวนี้เลขราชนะครับผม สามารถนำไปรูดได้นะ
ขออภัย
แต่ก็เน้นไปที่ตรงที่เขียนว่ารูดนะครับ
ขอสาธุ ขอ
ตรงนี้
ทุก
เลขราชจะลงไว้ทุกวันนะครับเขียนทุกวันล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับ
ที่รับฟังและ
สรุปเข้าเจาะนะครับไปที่87นะครับผม
ทุกครั้งขอให้
75ครับผม
ในตัวเลข
83นะครับผมเข้าไป3คู่เจาะนะครับ
ที่ได้
เข้าไปที่เฉพาะกิจนะครับ 87 75นะครับกาชาด83
สิ่งที่จะเกิดขึ้น
VIP นะครับผม
สามีคำว่าในความสูง
ส่วนรูดนะครับ
พระธรรม
รูด7นะครับผมเข้าไปจำนวน4ครั้งนะครับ
ที่อยู่
1 2 3 4นะครับ7เข้าไป4ครั้ง
ได้เห็น
8นะครับผมเข้าไปนะครับผม
คือ
1
เกิด
2 3 4 4ครั้งนะครับตัวรูดเข้าไปทั้งหมด8ครั้งนะครับ8ครั้งนะครับผม ตัวรูดเข้า8ครั้งคู่เจาะเข้า3ครั้งนะครับเข้ากับ11ครั้งนะครับ อย่างไรก็มีผลกำไรอย่างแน่นอนนะครับ มาดูครับผมวันที่28เลขนาคราช ปล่อยอะไรไว้ให้นะครับ เลขนาคราชวางรูดไว้นะครับผม
นะโมตัสสะ
789นะครับผม
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะครับ สำหรับตัวรูดนะครับ
นะ
เด่นไปที่นะครับ
อะระหะ
7กับ8นะครับ
สัมพุทธัสสะ สัมปจิตฉามินาสังสิโม
นะครับ 7กับ 8
ภุมมาจะมหาเทวาสัพเพยักขา
วินครับผม4 5 6
ภุมมาจะมหาเทวาสัพพุลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม
ครับผม
มิเตพาหะติพุทธมหาอุนะโมพุทธายะ วิราคะโย
ก็มี78ครับ
ยะวิราหิงสา วิราคาสีวิราคาสาวิราอิ
79ครับ
พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโห
74นะครับผม
สัมปติฉามิเพ็งเพ็งพาพาหาหาฤาฤา
75ครับ
จิตฉามินาสังสิโม
76 ครับผม
ภุมมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ
89ครับ
ภุมมาจะมหาเทวาวิราคาภวันตุเม
84ครับ
ปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติพุทธมหาอุนะ
85ครับผม
ทายะ วิราคาโยวิราโคนา
86ครับ
วิราหิงสาวิราคาสีวิราหิงสาวิราอิทิโย
56นะครับผม
พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโห
94ครับ
สัมปติฉามิเพ็งเพ็งพาพาหา
95ครับ
ฤาฤาสัมปติฉามินาสังสิโม
96ครับผม
ภุมมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาป
45ครับ
ภุมมาจะมหาเทวา
46ครับผม
ลาภาภวันตุเม
แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ
มหาปุญโญมหา
สลับตัวรูดนะครับพรุ่งนี้นะครับผม
มิเตพา
นะครับ 78นะครับผม
หุหะติ
เน้นไปที่3หน่อยนี้นะครับผม78นะครับ
ยะ
ส่วน9นะครับก็มาได้นะครับผมแต่เลขขนาดเน้นให้แค่2ตัวนะครับ
รัสสะ
เพราะมันเป็นสูตรรวม5ฮานอยนะครับ
ทิโย พุทธัสสะมานีมา
ขอให้โดนขอให้มานะครับผม
สวาโห
นะครับ สลับนะครับผม FC ท่านใดท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่เห็นว่านะครับผม ช่องเลขราชเป็นแนวทางที่ดีนะครับผมสมควรที่จะติดตามนะครับและอยากเข้ากลุ่มนะครับผม
มาจะมหา
ก็ทักเข้ามานะครับผม ID Line เล็กนัคลานะครับผมเล็กนัคลานะครับเล็กเป็นชื่อเล่นของผมนะครับ นัคลาเป็นอีกชื่อหนึ่งของ
ภวันตุเม
นาคราชนะครับผม
หะติ
เข้ากลุ่มฟรีนะครับฟรีนะครับเล็กนัคลา
โยวิระ
เอาละครับผมท้ายนี้ขออวยพรทุกท่านโชคดีรวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ